พระเจ้าต้องการให้เราทำมันต่อไป ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ทำให้มากขึ้น ทำให้ดีขึ้น และทำให้ยอดเยี่ยมขึ้นต่อๆไป ผมเองเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดและเป้าหมายชัดเจน ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้เกิดผลมากมายในชีวิตของผม แต่ผมเองก็ไม่ได้ไปไกลเกินกว่าของประทานและความสามารถที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้กับผม ด้วยเหตุผลนี้พระเจ้าจึงทรงบอกให้กับเราแต่ละคนว่า เราไม่สามารถไปไกลเกินกว่าที่ได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วสำหรับชีวิตของพวกเรา เพราะถ้าเราทำแบบนั้นเมื่อไหร่ เกินกำลังตัวเองเมื่อไหร่ กดดันตัวเองมากๆ เราจะเกิดความเครียด และเราก็จะล้มเลิก ล้มลง แล้วก็ล้มเหลวในชีวิต ผมเองทุกๆวันนี้ก็ฟังเสียงของพระเจ้าประจำวันทุกๆวัน พระเจ้าจะตรัสให้กับผมผ่านทางหัวใจของผม ผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ที่ผมอ่านมันทุกๆวันและเขียนมันทุกๆวัน พระเจ้าจะตรัสกับผมชัดเจนว่า แต่ละวันให้ผมทำอะไรบ้าง และผมก็ทำตามที่พระเจ้าทรงบอกกับผม ผมจะไม่กดดันตัวเอง ไม่เอาคำพูดของคนอื่น มาทำให้ตัวเองท้อใจ ไม่ได้เอาเป้าหมายของคนอื่นนั้น มาเป็นเป้าหมายของผม พระเจ้าเองทรงรู้จักตัวผมดี และพระองค์ก็ตรัสผ่านหัวใจของผมเสมอ และตรัสผ่านพระวจนะคำของพระองค์เสมอ ในเรื่องต่างๆที่ผมจะต้องทำงานให้กับพระองค์ บางครั้งบางเรื่องต้องใช้ระยะเวลานานมากๆ แต่บางเรื่องพระเจ้าก็ทรงให้สำเร็จขึ้นมาด้วยเวลาอันรวดเร็ว บางสิ่งบางอย่างพระเจ้าทรงไว้วางใจผมโดยที่พระองค์ไม่ตรัสอะไรเลย แล้วปล่อยให้ผมทำ ไม่ได้มีการทรงนำจากพระวจนะคำโดยตรงว่าผมต้องทำแบบนั้น ต้องทำแบบนี้ หรือต้องทำแบบโน้น สำหรับในงานพันธกิจที่พระองค์มอบให้กับผม แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกกังวลใจอะไรทั้งนั้น เพราะผมรู้ว่าผมกำลังทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้กับผมทำ และมันก็เกิดผลดีในภารกิจและพันธกิจของพระองค์มากมาย รวมทั้งในชีวิตของผมเองด้วย และถ้าในวันนี้พระเจ้าต้องการให้ผมทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆไปจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมา ผมก็ยินดีชื่นชมและเต็มใจทำมัน จนถึงวันนั้น โดยไม่มีข้อกังขา โดยไม่มีความสงสัยอะไรทั้งนั้นกับพระเจ้าของผม ผมจะทำไปจนถึงขนาดนั้นเลย ผมพยายามอย่างสุดความสามารถและกำลังที่ผมมี ที่จะหนักแน่นมั่นคงในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้กับผมทำ โดยผมจะไม่ปล่อยให้สิ่งรอบข้างมาทำให้การทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของผมนั้น หายไปหรือสูญเปล่า